ที่คู่รักต่างวัยกันบ้างนะคะสำหรับดีเจเพชรจ้าค่ะแล้วก็นิวเคลียร์หรรษาที่ล่าสุดเนี่ยฝ่ายผู้หญิงนะคะเพิ่งจะหายป่วยจากอาการอาหารเป็นพิษค่ะตอนนี้เนี่ยก็ได้ออกมารับงานอีเวนต์คู่พร้อมอัปเดตถึงเรื่องราวความรักว่าอีกสามปีพร้อมแต่งค่ะ อาหารเป็นพิษเข้าโรงพยาบาลนะคะจนน้ำหนักลดลงฮวบกว่าเดิมค่ะแต่ดีเจเพชรจ้าของเรานี่ก็ดูท่าทางจะชิลๆเพราะอยากให้แฟนสาวเนี่ยผอมกว่านี้ได้อีกโดยดีเจเพชรจ้านะคะบอกว่ายอมรับว่าอยากให้แฟนสาวหุ่นดีเหมือนสาวเกาหลียุนอา Girls' Generation ซึ่งตอนนี้นะคะสาวนิวเคลียร์ก็น้ำหนักลดลงมาตั้งสิบเก้ากิโลแล้วนะคะ
มาเยอะจัง
ผอมลงมากคือหลายคน
แต่เขาผอมลงเยอะมากจริงๆอ๋อ
ใช่หลายคนต่างเป็นห่วงว่าแบบไม่สบายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องแต่งงานนะคะคบกันมาขนาดนี้เนี่ยจะมีข่าวดีเมื่อไหร่เพชรจ้าก็บอกว่าขอเวลาสามปีแม้คุณพ่อของนิวเคลียร์เนี่ยจะลุ้นให้แต่งสักทีเพราะอยากอุ้มหลานแล้วนะคะแต่ว่าขอรอความพร้อมก่อนส่วนเรื่องอายุเนี่ยถึงแม้ว่าฝ่ายชายจะเข้าเลขสี่แล้วเขาก็บอกว่าหวั่นเหมือนกันแหละว่าจะมีลูกยากก็เลยเตรียมตัวจะไปฝากสเปิร์มเพื่อนำมาใช้ในอนาคตเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้งคู่กันค่ะ
ก็วางไว้สามปีอืมคุยคุยกับพ่อเขาทุกครั้งทุกมื้ออาหารเรื่องนี้
พ่อเขาไม่มีลงมีเรื่องหรอกเพราะลิเดียก็แบบมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พ่อคุณพ่อก็อยากรีบรีบให้แต่งเออ
เขากลัวไม่ทันลูกค่ะ
ยุให้เป็นฝากสเปิร์มอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ใช่
อันนี้คือคุณพ่อของนิวเคลียร์เป็นคนบอก
ใช่
ใช่
เขาบอกว่าจะแต่งสี่สิบหรอไม่ทันแน่นอนไม่ทันลูกแน่นอนลูกโตลูกยี่สิบแล้วเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่เพชรก็ตายก่อน
เฮ้ยผมตายยาก
อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่หลายคนลุ้นซะเหลือเกิน
ค่ะ
และที่สำคัญนิวเคลียร์เนี่ยเขาก็ปราบความเจ้าชู้ของดีเจเพชรจ้าได้อยู่มา
เขาเรียกว่า
อืมเอาอยู่นะคะ
ยอมละถอดเขี้ยวเล็บจริงหรือเปล่าจริงไหมจริงหรือเปล่าว่าแต่ผอมสิบเก้าโลนี่แบบ
ใช่ใช่
ลงไปเยอะมาก
ผอมมากนะ
ใช่
คือถ้าผอมแล้วป่วยจากป่วยนี่ไม่เอานะ
อือหือ
ไม่ไหวแต่ถ้าเกิดผอมด้วยการแบบลดออกกำลังกายอย่างเงี้ยน่า
ค่ะ
ค่ะ
สนใจ
อืม
คุณเพชรจ้าบอกว่าอยากให้เหมือนยุนอา ยุนอาเนี่ยตัวผอมมากค่ะ Girl Generation
อืมอืมนี่เป็นติ่งเกาหลีป่ะเนี่ย
ผอมจนแบบ เกาหลีเหมือนกันใช่ค่ะคือถ้าจะให้ผอมเหมือนยุนอานี่แบบเราเป็นผู้หญิงเรายังคิดหนักเลยว่าเอ๊ะจะลดได้
ใช่
มันผอมมากเลยใช่ไหม
หรือเปล่านี่ก็สิบเก้ากิโลไปแล้ว
แค่เดินก็ล้มแล้วหนูว่า
โอ้โห
<laughs>